สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลาแล้วนะคะกับรายการ ZAAB TODAY นะจ๊ะ เจอกันสดๆ แบบนี้เลยค่ะ ทุกวันจันทร์วันศุกร์นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ครับผมวันนี้อากาศดีนะ
เริ่มจะหนาว
แต่ว่าแดดล่ะ
ก็ร้อนอยู่ นี่ตั้งความหวังมากเลยนะหลายๆ
ใช่
คนมีความหวังคนไทยนะ เพราะว่าช่วงนี้บางจังหวัดหนาวแล้ว แล้วก็บางจังหวัดก็เริ่มแบบว่าอากาศดี
จริงตอนนี้ถ้าหากว่าอยากจะเสพอากาศหนาวนะต้องยอมตื่นตี 5 6 โมง
หนูได้รับอยู่เพราะหนูตื่นตี 4:30
ส่งลูกไปเรียน
ส่งลูกเรียนด้วยแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานรายการตอนเช้า
เนาะแต่ถ้าหากว่าหลังจากสัก8 โมงนี่ไม่ไหวละแดดแบบโอ้โหแรง
เที่ยง แล้วพอเที่ยงนี่ก็คือเหมือนเดิม
<laughs> อ้าวไม่เป็นไรก็เสพเวลาไหนได้ก็เอาเท่านั้นแหละยังดีกว่าไม่มีเนาะ
ค่ะ จริงมีสักหน่อยให้ได้เอาเสื้อกันหนาวมาใส่หน่อย
ใช่
<laughs> ค่ะ
อ้าวผมพาไปข่าวแรกนะฮะเป็นเหตุการณ์น่าตกใจครับเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราฮะมีบ้านคุณผู้ชมครับเขาอยู่ริมน้ำ
ค่ะ
นะเขาอยู่กัน5หลังนะครับปรากฏว่าบ้านหลังนี้ฮะกำลังทำการรื้อถอนอยู่นะครับ อยู่ๆฮะ มันสไลด์ครับ แล้วลงไปในแม่น้ำบางปะกงเลย
อะ
สไลด์ไม่พอฮะมันทำให้บ้านข้างๆเนี่ยครับได้รับผลกระทบไปด้วย
ค่ะ
สุดท้ายพังหมดทั้ง5หลังฮะ
อ้าว
เอาลองชมภาพดูหน่อยครับ นี่คุณผู้ชมครับนี่สภาพตอนมันสไลด์ลงไปแล้วนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้เลยเวลาประมาณ 5:30 นะครับของวันที่19ธันวาคมครับทางสภ.แสนภูดาษแล้วก็หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราฮะเทศบาลตำบลแสนภูดาษครับเข้าตรวจสอบพื้นที่นะครับพบว่ามีบ้านสไลด์ฮะลงไปแม่น้ำบางปะกงนะครับอยู่บริเวณซอยอนามัยข้างวัดแสนภูดาษนะครับบ้านหลังนี้ฮะเป็นบ้าน2ชั้นเลขที่
99
99เลข99นะฮะให้กันไว้แต่หัววันนะครับ
ค่ะ จ้ะ
<laughs> เจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยู่กรุงเทพ
อืม
บ้านนี้ก็กำลังรื้อถอนอยู่แหละไม่รู้ว่าจะสร้างใหม่หรือว่าอะไรยังไงนะฮะแต่ว่านี่ฮะอยู่ๆมันก็สไลด์ลงไปในแม่น้ำนะครับเพื่อนบ้านฮะที่อยู่ติดกันเนี่ยชื่อว่าคุณวิวัฒนชัยเขาบอกว่าตอนนั้นเขานอนอยู่ เขาได้ยินเสียงฮะดังโครมนะช่วงเวลาสักประมาณตี 3 ตี 4อะไรประมาณนี้ครับเขาก็เลยรีบมาดูฮะก็เห็นว่าบ้านหลังนี้กำลังสไลด์ลงไปในแม่น้ำบางปะกงนะครับเขาก็ดูครับปรากฏว่ามันมีรอยดินแยกมาบริเวณบ้านเขาเขาก็รีบย้ายตัวเองออกมานะฮะเท่านั้นไม่พอครับเพื่อนบ้านอีกหนึ่งหลังก็บอกว่าเหมือนกันเลย ตอนนั้นนอนอยู่หลับอยู่ได้ยินเสียงปูนฮะดังมาก ก็เลยรีบปลุกภรรยาครับบอกเธอเธอเธอ ลุกขึ้นมาดูกัน พอลุกมาดูเท่านั้นแหละโอ้โหตกใจครับเพราะว่าเห็นว่าบ้านหลังนี้กำลังทรุดตัวลงแล้วก็สไลด์ลงไปในแม่น้ำนะครับก็เลยต้องบอกเพื่อนบ้านข้างๆครับบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยทุบกำแพงหน่อยเนาะจะเอาของออกจากบ้านก็รีบขนกันใหญ่เลยนะครับสุดท้ายฮะก็อย่างที่เห็นไปตำรวจบอกว่าน่าจะพังหมดทั้ง5หลังเพราะว่าพื้นที่มันอยู่ติดกัน
ค่ะ
แล้วดินพอสไลด์มันสไลด์เป็นแบบเป็นแนวราบเรียงกันไปข้างๆมันดึงกันไปก็ลงไปกันหมดโอ้โห
มันดึงกันไปหมด
น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวค่ะเมื่อก่อนเนี่ยเชื่อเลยความฝันของคนอยากมีบ้านอ่ะส่วนใหญ่อยากอยู่ริมน้ำคุณผู้ชมวิถีไทยอ่ะ
ใช่ เนาะ จริง
ได้อยู่เห็นแม่น้ำได้ขับเรือได้พายเรือกันแต่เห็นข่าวบ่อยแล้วนะช่วงนี้ก็คือเหมือนน้ำมันหนุนเยอะ ต่างประเทศก็เป็นนะพี่ก๊อฟ
ใช่
คนที่อยู่บ้านริมทะเลอะไรเงี้ยบางทีพอสไลด์มันไปทั้งหลังจริงๆแล้วลงทะเลไปเลยอ่ะ
เนาะ เห็นแล้วก็แบบโอ้โหเนี่ยอย่างล่าสุดก็เพิ่งเล่าไปข่าวหนึ่งก็แบบบ้านอยู่ริมน้ำเหมือนกันแล้วสุดท้ายก็พังเพราะว่าทำไอ้กำแพงอ่ะ
ค่ะ
กั้นเอาไว้ไม่ดี ดินมันก็ทรุดเข้ามา
ค่ะ
บ้านก็พัง
ค่ะ
โอ้น่ากลัวเนอะบ้านริมน้ำอ่ะแต่มันสวย
คือ มันสวยแหละก็คือ
แล้ววิวเวลาพระอาทิตย์มันตกอ่ะ
แล้วสมัยก่อนการวางรากฐานอะไรเงี้ยบางทีเมื่อก่อนพื้นดินกับน้ำมันอยู่ไกลกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็เซาะเซาะเซาะ
เออ ใช่ใช่ใช่
พอมาใกล้กันอ่ะจุดเริ่มต้นของการสร้างอ่ะเราไม่ได้วางรากฐานเผื่อไว้ไงพอมันมีการกัดเซาะมันก็เลยทำให้พังได้ง่าย
แหม่
เป็นห่วงนะคะคุณอยู่ริมน้ำ
เนาะก็
ถ้ามีงบมีอะไรก็ต้องแบบตอนนี้เรียกช่างมา
หรือว่าทำเพิ่มหน่อยเนาะ
ตรวจสอบก่อน
ไอ้ตัวกำแพงกั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ค่ะเพื่อป้องกัน
บ้านเลขที่ 99
99มีสิทธิ์ไหม
ครับผม ฮะ
มีสิทธิ์ไหมเลขเหมือนกัน2ตัว
โอ้นี่มีข้อมูลเพิ่มมาเขาไม่ได้สร้างแนวเขื่อนป้องกันด้วยเหรอโอ้โหไปกันใหญ่เลยไง
คือบางบ้านเขาก็ไม่ได้ฐานะร่ำรวยนะ พี่ก๊อฟคุณผู้ชม
เข้าใจนะแต่ว่าอันนี้มันสำคัญ
เนาะ ใช่สำคัญ
อันนี้มันสำคัญอยู่ริมน้ำอ่ะ
เนี่ยอย่างที่บอกมันอยู่มานานนะบางบ้านอยู่มานานแล้วน้ำมันค่อยๆกินพื้นที่เข้ามาเรื่อย
จริงเพราะอย่างข่าวที่เล่าไปน่าจะเมื่อวานละมั้งที่บอกอะที่พังที่อยู่ริมน้ำเหมือนกันนะหลังนั้นขนาดทำแนวมากั้นแล้วนะ
ๆค่ะ ก็พังเหมือนกัน
ยังพังเลยเหมือนแข็งแรงไม่พออันนี้ไม่ได้กั้นโอ้โห
แสดงว่า ค่ะ
โอ้โห เอาไปเช็คบ้านของเราถ้าอยู่ริมน้ำ
โอเค ใช่ค่ะ อ่ะไปที่เรื่องราวต่อไปกันคุณผู้ชมค่ะมีเหตุแผ่นดินไหวค่ะตอนนี้มีหลายเหตุการณ์เหลือเกินพายุมีบ้างน้ำท่วมก็มาอันนี้แผ่นดินไหวอีกแล้วนะคะที่วานูตาอูค่ะตอนนี้นะคะผู้เสียชีวิตพุ่งไป14รายแล้วบาดเจ็บเยอะมากเลยค่ะ
ฮะ ครับ
ความรุนแรงขนาด 7.4 ริกเตอร์คุณผู้ชมดูภาพตามไปนะ
โอ้โห
รุนแรงมากเลยค่ะและยังเกิด aftershock ตามตลอดทั้งคืนเลยนะคะประมาณ6ครั้งด้วยกันค่ะผู้เคราะห์ร้าย6รายเสียชีวิตทันทีในเหตุดินถล่มนะคะ
ครับ โอ้
อีก4ศพยังอยู่ในตึกที่พังถล่มลงมาค่ะเจ้าหน้าที่
ชมพู่ดูดิ
กำลังเร่งค้นหาเนี่ย
ดูสระว่ายน้ำสิ เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ
7.4 ริกเตอร์นะคุณผู้ชมแรงมากนะคะ
โอ้โห
เนี่ยดูภาพตามไปนะ
น่ากลัวน่ากลัว
เนี่ยอันนี้ของล้มระเนระนาดเลยเห็นชัดเลยนะคะแผ่นดินไหวรุนแรงมากๆเลยค่ะ โอ
โอ้ย้
น่ากลัวมากๆค่ะ
ครับ
ก็ยังมีการเร่งค้นหาผู้รอดชีวิตณตอนนี้อยู่นะคะที่อาจจะติดอยู่ใต้ซากความเสียหายของอาคารพาณิชย์นะคะมีสถานทูตและโรงพยาบาลด้วยค่ะโดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะช่วยเหลือรอดออกมาจากใต้ซากปรักหักพังได้ละ3คนแต่ว่าตอนนี้กำลังประสานงานกิจการมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาตินะคะประมาณการว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ค่ะราวๆ
อืม
116,000 คนคุณผู้ชม
โอ้โห
หรือประมาณ1ใน3ของประชากรทั้งประเทศเขาไม่ได้เป็นประเทศใหญ่มากนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ เออ
คณะกรรมการภัยพิบัติแห่งชาติของวานูตาอูค่ะ ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินและประกาศเคอร์ฟิวแล้วนะคะเป็นเวลา7วันในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดและได้มีการขอความช่วยเหลือจากต่างชาตินะคะโดยสนามบินนานาชาติพอร์ตวิลาจะปิดให้บริการสำหรับสายการบินพาณิชย์นะคะเป็นเวลา72ชั่วโมงค่ะเพื่อให้เครื่องบินทางการแพทย์นะคะและเครื่องบินฉุกเฉินสามารถลงจอดได้นะคะ ประเทศวานูอาตูคุณผู้ชมค่ะ
อืม
แรงมากเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ภัยพิบัติแรงขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชม
จริง
เขาบอกว่าโลกเริ่มเอาคืน
ใช่ใช่
เหมือนอาจจะทำความสมดุลของตัวเองอยู่คุณผู้ชมเหมือนโลกเขาก็มีการ
อืม
balance ตัวเองว่าเมื่อตรงนี้โดนขุดเจาะบ่อยๆ
ครับ
น้ำตรงนี้โดนดูดไปใช้บ่อยๆมันก็มีการปรับสภาพให้มัน
อืม
balance
เอาจริงเดี๋ยวนี้ข่าวแผ่นดินไหวในกรุงเทพก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะเป็นระยะระยะนะฮะต้องระวังกันหน่อยนะ
เป็นห่วงนะคะ จริง ค่ะ
คุณผู้ชมผมพาไปต่อที่จังหวัดระยองฮะมีเหตุการณ์โรงงานเหล็กครับผม ระเบิด ไฟลุกท่วม นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับคนงานหนีตายกันอลหม่านเลยมีเสียงระเบิดดังถึง3ครั้งด้วยกันไปตามข่าวนี้ฮะ นี่ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่18ธันวาคมที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ 10:30 นฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสภ.บ้านค่ายครับรับแจ้งเหตุระเบิดแล้วก็เกิดไฟไหม้โรงงานเหล็กบริษัทที่ชื่อว่าซินเคอหยวนสตีลจำกัด อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับก็รีบไปที่เกิดเหตุพร้อมกับรถดับเพลิงแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านค่ายรวมถึงหน่วยกู้ภัยนะครับที่เกิดเหตุพบว่าพนักงานของโรงงานนะครับวิ่งหนีตายกันโอลหม่านเลยจากในโรงงานนะฮะออกมาด้านหน้านะครับภายในโรงงานอย่างที่เห็นภาพเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
นี่ฮะไฟแบบว่าลุกแบบโอ้โห รุนแรงมากควันไฟก็เยอะนะครับรถดับเพลิงรีบฉีดน้ำสกัดนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับไม่ต่ำกว่า5รายก็มีการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลทันทีนะครับสอบถามพนักงานแล้วเขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุมันมีเสียงระเบิดดังขึ้นมา3ครั้งชมพู่
ค่ะ
มันตูมตูมตูม
โอ้โหรุนแรง
นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยไฟมันก็ลุกโหมมาเลยนะครับพนักงานนับร้อยวิ่งหนีตายกันหมดนะครับ ก็เบื้องต้นครับคาดการณ์ว่าบริเวณที่เกิดเหตุน่าจะเป็นแถวแถวเตาหลอมเหล็ก เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันฮะค้นหาผู้ที่ติดค้างภายในนั้นเนาะนะครับได้รับเบื้องต้นฮะก็แจ้งมาว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บนะณตอนที่เขารายงานข่าวนะครับเขาบอกมี7คน เขาบอกมีสาหัส3คนด้วยกัน มีจากสัญชาติจีนฮะ2ราย มีไทย1รายอันนี้สาหัสนะบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยมี4รายครับมีเมียนมา2รายกัมพูชา1รายแล้วก็คนไทยอีก1ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต
ค่ะ
มีการสอบถามครับมีการหาสาเหตุ ตอนนี้เจ้าหน้าที่พบว่า ตอนที่เกิดเหตุครับมีรถก๊าซนะมาส่ง พอส่งปุ๊บมีการใช้เครนครับยก แล้วมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
ค่ะ
มันก็เลยระเบิด
อืม
รถเครนเนี่ยฮะเขาบอกได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดนะครับส่วนรถก๊าซเนี่ยพังเสียหายไป2คัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับก็ช่วยกันฮะช่วยกันดูแลนะฮะแล้วก็ดูว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บขนาดไหนแล้วก็ไปค้นตามซากด้วยนะครับซึ่งบริษัทซินเคอหยวนเนี่ยฮะ เคยประสบเหตุเครนถล่มมาแล้ว เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
มีผู้เสียชีวิตไป7ราย
อือหือ
เมื่อตอนต้นปี รัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมฮะย้ำไปเลยบอกว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขโรงงานให้ดีมีมาตรฐานเนาะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะไม่ให้ทำกิจการต่อไปครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เขาจะมีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
เนาะต้องไม่ประมาทเนาะเพราะว่าอันตรายมากๆเลยนะคะ
โอ้โหแล้วอยู่กันเป็นร้อยอะตอนเกิดเหตุอะ
โอ้ ใช่ อดีไม่มีผู้ที่เสียชีวิต
จริง ตอนที่วิ่งอะเนาะ
นะคะ อืม
ถ้าล้มมามันก็ต้องมีเหยียบกันอะ
ใช่ค่ะ อืม อ่ะไปที่เรื่องต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความประมาทเช่นเดียวกันเรามักจะเตือนกันเสมอเนาะในเรื่องของฟืนไฟโดยเฉพาะคนที่สูบบุหรี่ขี้บุหรี่เนี่ยนะคะหรือว่าก้นบุหรี่เนี่ยก่อให้เกิดเพลิงไหม้มาหลายครั้งแล้วนะ
ครับ ใช่
ไปโดนตัวใบไม้แห้งๆบ้างละอะไรบ้างล่ะอันนี้เกิดขึ้นผู้ชายคนนี้ขับรถขนสีมา หลายร้อยกระป๋องหลายร้อยกระปุกเลยนะคะ
อือฮะ
จุดบุหรี่แล้วเขี่ยก้นบุหรี่
แล้ว
ไม่พ้น กระเด็นไปที่หลังรถกระบะตัวเองแล้วเกิดไฟไหม้
อุ้ย สีมันติดไฟง่ายนะ
ใช่ค่ะระเบิดด้วยค่ะเอาไปดูภาพกันค่ะ เนี่ยค่ะ
โอ้โห
ระเบิดหลายครั้งเลยค่ะ
โอ้โห
เนี่ยมาเตือนภัยกันนะคุณผู้ชม
น่ากลัวจังเลยอะ
เมื่อเวลา 5:30 ค่ะของวันที่ 17 ธันวาคมคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง เกิดเหตุระเบิดที่ท้ายกระบะรถยนต์คันนี้แหละค่ะไฟลุกไหม้ท่วมเลยบริเวณสี่แยกบ้านค่ายถนนระยองบ้านบึงตำบลบ้านค่ายอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะก็มีการประสานหน่วยดับเพลิงเทศบาลตำบลบ้านค่ายนะคะพร้อมด้วยกู้ภัยสว่างพรเขตบ้านค่ายเดินทางไปตรวจสอบค่ะเมื่อไปถึงนะคะไฟกำลังลุกไหม้แล้วก็มีการระเบิดหลายครั้งอย่างที่เห็นนี่เลยคุณผู้ชม
โอ้โห
มันหลายกระป๋องมากนะคะเป็นรถปิกอัพ4ประตูไม่พบคนติดบนรถนะคะก็พบว่าไฟที่ไหม้เนี่ยกำลังไหม้กระป๋องสี เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบฉีดน้ำดับไฟทันทีค่ะใช้เวลาประมาณ30นาทีก็ดับไฟได้ บนรถมีกระป๋องสีประมาณ200กระป๋อง ระเบิดกระป๋องฉีกขาดทั้งหมดนะคะ โชคดีคนขับรถหนีกระโดดลงจากรถได้ทันจึงไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็มีความตกตะลึงของผู้ใช้ถนนตอนนั้นนะเขาบอกว่ามีรถติดไฟแดงอยู่ใกล้ๆบางรายได้ยินเสียงระเบิดแล้วตกกระจายคุณผู้ชม
อืม อืม
รีบหนีลงจากรถเลยค่ะ เคยเกิดเหตุนะจำได้ไหมที่มีเสียงระเบิดเสียงก๊าซอะไรเงี้ยแล้วมีคนเสียชีวิตจำนวนมากคนที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้นตกกระจาย
เออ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  เออ
ได้ยินเสียงระเบิดหลายครั้งจอดรถแล้วก็โดดลงจากรถหนีกันเลย
เออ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 
โอ้ พบว่านายนพชัดล่าดวงดีอายุ52ปีเป็นคนขับรถค่ะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยขับรถบรรทุกสีสเปรย์มา240 กระป๋องด้วยกัน และสินค้าประเภทฮาร์ดแวร์นะคะโดยใช้ผ้าใบปิดคลุมมาบนเบาะ กระบะหลังนะคะแล้วก็ตอนขับรถมาก็เปิดกระจกสูบบุหรี่แล้วพอสูบเสร็จก็โยนก้นบุหรี่ทิ้งไปไม่คิดว่ามันจะไม่พ้น
อืม
ปลิวไปตกที่ท้ายกระบะรถตัวเองนะคะ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆมันไม่ได้ระเบิดทันทีนะ
เออ
มันก็ค่อยมีควันมีไฟ
โอ้
คนขับเขาก็มองไปที่กระจกข้างเอ้าทำไมมีควันมีเปลวไฟก็เลยขับรถจอดข้างทางตอนแรกยังไม่เยอะพยายามจะหาน้ำดับแต่ก็ไม่ทันซะแล้วไฟเนี่ยลุกอย่างรวดเร็วเลยค่ะแล้วก็มีเสียงระเบิดอย่างที่เห็นเนี่ยดังขึ้นหลายครั้งเลยค่ะจากกระป๋องสีที่ถูกความร้อนโชคดีที่ลงจากรถทันนะคะไม่งั้นบาดเจ็บนะคะสำหรับมูลค่าสีและวัสดุฮาร์ดแวร์ที่ขนมาแล้วไหม้ไปทั้งหมดเนี่ย
อืม
มูลค่ากว่า1 ล้านบาท
โอ้โห
เนี่ย240 กระป๋อง
โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ
เนี่ยระเบิดทุกกระป๋องเลยค่ะแล้วมีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อีกนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เรียกคนขับเนี่ยไปสอบสวนแล้วค่ะจากการตรวจสอบต้นเพลิงคงจะเกิดจากก้นบุหรี่เนี่ยแหละที่คนขับทิ้งไปแล้วไปตกบนผ้าใบหลังกระบะนะคะจนเกิดไฟลุกถึงอย่างไรก็ตามนะคะจะเอารถไปตรวจพิสูจน์หาหลักฐานที่แท้จริงต่อไปอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
อุ้ยอันตรายมาก
จริง
แล้วคาดว่าถ้าได้ยินเสียงนะนี่คลิปเราไม่ได้ยินเสียงเนาะเสียงน่าจะดังนะ มีเสียงไหมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ไหนไหนไหน
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ยเป็นเราเราก็วิ่ง
หนูก็วิ่ง
เออ
เราไม่รู้ว่ารถเป็นอันนี้เป็นแบบรถก๊าซหรือเปล่ารถแก๊สหรือเปล่าเงี้ยเนาะ
เอาจริงๆนะทานโทษนะมันแทบจะไม่ได้ต่างอะไรกับรถบรรทุกแก๊สเลยนะ
ใช่ใช่
มันกี่กระป๋องอะตรงนั้นอะ
240
จริงๆเพียงแต่มันไม่ได้ตู้มทีเดียวไง
ใช่
มันไปทีละกระป๋องกระป๋องอะ
แล้วเราต้องนึกเผื่อนะถ้ารถคันนี้มีการดัดแปลงใช้ก๊าซล่ะใช้แก๊สล่ะ
จริง
แล้วถ้ามันระเบิดไปโดนถังน้ำมันด้วยล่ะ
น่ากลัว
เสียหายค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูข่าวนี้ต้องใช้เวลาสักนิดนึงค่อยๆฟังไปนะฮะเพราะว่าเขามาเตือนภัยครับมิจฉาชีพเนี่ยมาในรูปแบบใหม่อีกแล้วครับท่านนะครับครั้งนี้นะฮะ
ค่ะ
คือมาหลอกว่าเป็นคุณครู
ค่ะ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง นะครับเสร็จแล้วมาติดต่อกับร้านขายหนังสือ บอกว่าอยากจะซื้อหนังสือเอาไปลงห้องสมุดที่โรงเรียน เริ่มต้นแบบนี้
ค่ะ
ทางร้านเขาก็โอเคก็หาให้จนตกลงราคาอะไรกันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับก็รอให้ทางคนที่อ้างว่าเป็นคุณครูเนี่ยนะฮะ รอให้โอนเงินมานะครับ
ค่ะ
ระหว่างที่รอให้โอนเงินมาเนี่ยฮะมิจฉาชีพคนเนี้ยที่อ้างว่าเป็นคุณครูนะ เราขอตั้งว่าเป็นมิตรหนึ่งแล้วกัน
อ่ะเหมือนชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองอันนี้มิจฉาชีพหนึ่ง
นี่มิตรหนึ่ง
อ่ะมิตรหนึ่ง
เนี่ยฮะก็มาหลอกชวนคุยนะระหว่างที่รอโอนเงินนะหลอกชวนคุยว่านี่โทษนะ เนี่ยเป็นร้านขายหนังสือใช่ไหมอ่ะ แถวๆนั้นมันมีพวกร้านที่ขายพวกโต๊ะสแตนเลสไหม
อืม
พอดีว่าที่โรงเรียนอ่ะอยากจะซื้อซะหน่อย
อืม
มีแนะนำบ้างไหม
อืม
ร้านขายหนังสือเขาบอกอุ้ยไม่มีเลยไม่มีแนะนำเลยเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลแบบจากสิ่งที่เขาทำเขาขายหนังสือ
ค่ะ
เช่าหนังสือ
อืม
ไอ้ทางมิจฉาชีพก็หายไป นะฮะสักพักหนึ่งผู้ชมปรากฏว่ามิจฉาชีพหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นคุณครูนะฮะติดต่อกลับมา บอกว่าเฮ้ยงั้นรบกวนได้ไหม พอดีมีอยู่ร้านหนึ่งเนี่ยขายโต๊ะสแตนเลสอะอยากจะซื้อที่เนี่ย แต่ผอ.โรงเรียน ไม่ชอบร้านนี้
อืม
ไม่ถูกกัน
อืม
ฝากซื้อได้ไหม เรื่องแปลกๆไหมเรื่องแปลกๆนะเฮ้ยมาฝากร้านขายหนังสือซื้อว่ะ
ซื้อโต๊ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยโต๊ะหนึ่งเนี่ยชุดหนึ่งก็ 20,000 บาท
อืม
อยากจะได้กี่ชุดรู้ไหม50 ชุด
โอ้โหเยอะเชียว
ร้านหนึ่งนะ
อ่า
แล้วก็บอกทางร้านขายหนังสือครับนี่คุณอย่าว่ากันงี้เลย พอดีอยากได้อะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะบวกราคาคุณบวกไปเลยนะ
อืม
ทางนี้โอเคโอเพน ทางร้านนี้ก็ ยังไงวะ
จำนวนมันเยอะอ่ะ
เงินมันเยอะนะ
ใช
มันแป่ลกนะแต่อย่างว่าเขาเป็นลูกค้าเราแล้วนี่
อ่ะ
เขาสั่งหนังสือแล้วไง
ค่ะ
จะเอาไปลงที่โรงเรียนไงเหมือนบริการลูกค้าคุณผู้ชม
อ่ะเผลอๆผสมพร้อมกันอ่ะ
เขาก็เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา เอาไลน์มาเดี๋ยวทักให้
อืม
นะฮะเขาก็จัดแจงทักให้ พอทักเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อ พอได้ไอ้ไลน์มาน่ะนะจากมิตรหนึ่งนะ
ค่ะ
พอทักไปปุ๊บเฮ้ย มิตรสอง ไอ้ที่เขาอ้างว่าเป็นเจ้าของไอ้โต๊ะสแตนเลสอะไรร้านนั้นน่ะที่ผอ.ไม่ชอบอ่ะ เขาบอกว่าทักปุ๊บนั่นแน่ตอบปั๊บ
อืม
ไวเหลือเกิน เหมือนรู้ว่าเดี๋ยวจะมีคนทักมาแต่เขายังไม่คิดอะไรหรอก
อืม
เขาก็โอเคไม่เป็นไรเหมือนเป็นตัวกลางให้เนาะก็เดี๋ยวสั่งให้แล้วกัน ก็สั่งครับก็บอกทางมิตรหนึ่งบอกว่าอ่ะคุยให้เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวจะสั่ง50ชุดด้วยกันเนาะชุดละ 20,000 นะเสร็จแล้วเขาก็ร้านหนังสือเนี่ยนะฮะเขาก็เอาเนี่ยฮะไอ้ที่คุยในช่วงในแชทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รวมถึงสลิปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ส่งไปให้มิตรหนึ่งดูเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
เขาก็บอกว่านี่ หนูคุยให้แล้ว เดี๋ยวพี่ไปโอนเงินกันเลยนะ หนูไม่บวกเพิ่ม ไปไง
ค่ะ
บริการลูกค้า
ค่ะ
หนูไม่บวกเพิ่มพี่ก็จัดการกันเลยนะตามสบายเลยนะเนี่ยคุยให้แล้วล่ะเนาะปรากฏว่าทางมิตรหนึ่งครับ บอกว่าเฮ้ย งั้นไหนๆก็ได้มาแล้วนี่ บอกให้เขาแบบรีบมาส่งได้ไหมอะ รีบมาส่งได้ไหมอะพอดีรับปากผอ.เอาไว้อะ ทางร้านหนังสือก็แบบยังไงวะมันก็ชักแปลกๆเหมือนกันนะแต่ก็เหมือนรับปากช่วยเขาแล้วนี่ เดี๋ยวลองประสานให้แล้วกันนะครับติดต่อไปที่มิตรสอง มิตรสองบอกว่าแหมจะให้ส่งเลยเหรอให้ส่งวันนี้เหรอ ส่ง 4 โมงเย็นด้วย ยากซะแล้วเพราะอะไรฮะเพราะว่ามิตรสองบอกว่าเดี๋ยววันนี้ต้องส่งของไปให้ลูกค้าคนอื่น ไม่ได้อะส่งไม่ได้อะเอางี้แล้วกัน ถ้าหากมันจำเป็นจริงๆอะ อยากได้จริงๆอะ โอนเงินมาก่อนไหม โอนเงินมาก่อนเดี๋ยวส่งให้เลย
อืม อืม
เดี๋ยวส่งให้เลย ตัดให้เขาเรียกว่าปาดให้
อืม
ปาดส่งให้ก่อนเลย เนาะทางร้านหนังสือก็เอ้ามันก็ต้องบอกไปทางมิตรหนึ่ง มิตรหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ของเลยอ่ะคุณต้องโอนเงินให้เขานะมันต้องมีค่ามัดจำ
อืม
ก็มีการพูดคุยกันต่อรองกันไปกันมากันไปกันมานะฮะมิตรสองบอกว่าโอนมา150,000 150,000เดี๋ยวส่งให้เลย ภายใน 4 โมงเย็นเนาะทางมิตรหนึ่งบอกว่าไปบอกเขานี่เดี๋ยวมารับเงินสดที่นี่ได้ไหมอ่ะ
อืม
มันเป็นโรงเรียนไงมันต้องทำเบิก
อืม
อยู่ๆมีเงินเลยไม่ได้ อ้าวเขาก็ไปคุยให้เจรจาเจรจาไปไปมามาไปไปมามาทางนั้นบอกไม่ได้ยังไงต้องโอนมา150,000ถ้าไม่โอนมา150,000ภายในเวลาที่บอก ต้องส่งพรุ่งนี้นะ
อืม
เพราะว่าต้องเอาของไปให้ลูกค้าที่คุยกันไว้ก่อนเขาก็โอ้ย เอายังไงดีก็แจ้งกลับไปหามิตรหนึ่งฮะคุณผู้ชมค่อยๆไปนะวุ่นวายมากเลยเรื่องนี้ ไอ้มิตรหนึ่งก็บอกว่าไม่มีตังค์จริงๆ150,000เอาอย่างนี้ได้ไหม ฉันนี่แหละที่เป็นคุณครูอ่ะ พอจะมีเงินติดตัวอยู่50,000ไปบอกมิตรสองได้ไหม เนี่ยเดี๋ยวโอนให้ก่อน50,000เอาของมาส่งหน่อย
อืม
มันต้องรีบใช้ ไอ้มิตรสองบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องโอน 150,000มิตรหนึ่งเลยบอกร้านขายหนังสือฮะคุณ
อืม
ช่วยหน่อยดิ มีสัก100,000ไหมล่ะ
ฉันมี50,000เธอมี100,000ไหมล่ะ
รวมกันเป็น150,000ไง
เออ
จะได้โอนให้มิตรสองไงจะได้เอาเงิน ส่งให้เขาเขาจะได้เอาของส่งให้ฉัน
อืม อืม
ทางนี้ก็อะไรวะ มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ที่เขาจะต้องจ่ายเงินให้ ไม่ใช่ร้านเขาด้วย
ก็บอก ทางมิตรหนึ่งไปบอกไม่ได้เพราะที่ร้านไม่มีตังค์
อืม
ไม่มีตังค์ หลังจากนั้นมิตรหนึ่งหายไปเสร็จปั๊บส่งสลิปกลับมาหาร้านหนังสือ
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ย โอนตังไปให้แล้วเรียบร้อยละเนาะดูให้หน่อยไปตามให้หน่อย นะครับร้านขายหนังสือเนี่ยฮะเขาก็เอะใจตรงนี้เลยอันดับแรก ทำไมไม่ไปโอนกันโดยตรงวะ
มาคุยผ่านเขาทำไม
แถมเงินเนี่ยอ้างว่าโอนให้เขาด้วยนะ
อืม
โอนให้เขาด้วยนะก็บอกไปแล้วนี่ไอ้มิตรสองเป็นใครยังไงเลขบัญชีอะไรไม่ไปโอนทางนั้นน่ะ
อืม
ไม่โอนมาทางนี้ เขาก็เช็คทางธนาคารเขามีสติ
อืม
ถามธนาคารเลย มีคนโอนเงินมาให้หรือไม่ ธนาคารบอกว่าไม่มี
อืม
อ้าวเท่านั้นละฮะปรากฏว่าไอ้มิตรหนึ่งมิตรสองรวมตัวกันฮะโทรมาเร่งกันใหญ่เลยทางนู้นก็โอนหรือยังจ่ายตังค์ไหมยังทางนี้ก็เอาของมาส่งหรือยังกดดันต่างๆนานาต่างๆเขาบอกเฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วเอางี้นะ มิตรสองใจเย็นนะมิตรสอง เดี๋ยวฉันจะโทรหาธนาคารเปิดเป็น speakerphone เลยแล้วคุณฟังเลยนะฉันจะคุยกับธนาคารได้ฟัง ธนาคารบอกไม่มีการโอนเงินมา
อืม
คุณได้ยินป่ะได้ยินแล้วนะ งั้นวางสาย เสร็จปุ๊บมิตรสองโทรกลับทันทีฮะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยโกงหรือเปล่า เดี๋ยวแจ้งความนะ โอนเงินไปให้แล้วไง สลิปก็มีไง
อืม
ประมาณแบบว่าไอ้ที่เมื่อกี้ speakerphone อ่ะ ไม่น่าจะใช่พนักงานธนาคารจริงๆ
อืม
เฮ้ยนี่มันโกงเปล่าวะ ทางนี้ก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เอาจริงๆไอ้เรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยฮะ มันเกิดขึ้นมา3 วันแล้ว
เออ
เขาปวดหัวมากเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะเอาจริงๆ
อืม
เธอนั่นแหละ นะเธอน่ะมิจฉาชีพหรือเปล่า
อืม
ถ้าเธอมาอีหลอบเนี้ยเธอจะเล่นกับฉันไหมล่ะแล้วมาดูกันว่าใครจะโดนตำรวจจับกันแน่
อืม
เท่านั้นล่ะฮะ ไอ้มิตรหนึ่งที่อ้างว่าเป็นคุณครูไอ้มิตรสองที่อ้างว่าเป็นไอ้เจ้า
ร้านขายโต๊ะ
บล็อกครับ แล้วก็หายไปเลย
ทำงานเป็นทีมอะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยน่ากลัวมากนะนี่ผมพยายามเล่าย่อๆแล้วนะ
แล้วมีคน โดนใช่ไหมแสดงว่าก่อนหน้านั้นมีคนโอนอ่ะ
เขาเช็คไปทางร้านหมายถึงร้านขายหนังสือนะเช็คไปทางร้านที่มีตัวตนอยู่จริงที่เขาเอามาแอบอ้างอยู่ในแฟนเพจอะ
อ่า ค่ะ
ที่เอารูปมาพี่ มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ทางร้านที่ขายโต๊ะสแตนเลสบอกว่าน้อง มีคนโดนเต็มเลย
อือหือ
มีคนฟ้องพี่มาเยอะเลย
ค่ะ
เนี่ยมีผู้เสียหายเต็มเลยแจ้งความไปแล้ว
อ่า
หูน่ากลัว มันเล่นกันเป็นทีมแล้วมันผลัดกันลุกผลัดกันรับผลัดกันกดดัน
อืม
ถ้าหากว่าเราไม่มีสติถ้าเรา panic ถ้าเราคิดไม่ทัน โอนไปให้มันแล้ว
100,000
ถูกปะ หรือทานโทษนะครับถ้าหากว่าเรา เป็นคนที่โลภตอนที่เขาบอกว่าพี่บวกเพิ่มไปเลย
เราไปบวกแล้ว
ก็อาจจะเข้าทางมัน
ถูกต้อง
นี่ฮะ ต้องมีสติจริงสมัยนี้มันมาทุกรูปแบบแล้วดูวิธีการเด็กผู้ชมตามที่เล่าไปอ่ะมันแทบจะเป็นซีรีส์อยู่แล้วอ่ะ
เหมือนวันๆมันทำอะไรนะน่าจะนั่งประชุมกันนะเฮ้ยเดือนหน้าเราจะหลอกคนยังไงดีเราจะเปลี่ยนแผนยังไงดีหนูว่ามันต้องแบบ มานั่งคิดการหลอกคนทุกวันอะเปลี่ยนตลอดเลย
เนาะ แล้วมันก็คงแบบมีการพูดคุยกันนะเฮ้ย เหยื่อติดเบ็ดแล้วเว้ยมาพวกเรา
มา
เดี๋ยวแกเป็นมิตรสองนะ
อะ
ฉันเป็นมิตรหนึ่งไปแล้ว
อะไรอย่างนั้นอะ
เข้าตามแผนที่เราเตรียมกันไว้ โอ้คุณผู้ชมน่ากลัว
ต้องระวังให้ดีนะคะเงินในบัญชีอย่าโอนให้ใครง่ายๆค่ะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาฟังข่าวกันต่อยังมีเรื่องแซ่บๆอีกเยอะเลยค่ะ
อ่ะพักดีกว่าเนาะ ครับ